รถพ่วงบรรทุกส่งสินค้ามุ่งหน้าแหลมฉบังครับ ด้านซ้ายวิ่งมาจากอีสเทิร์นซีบอร์ดระยอง วิ่งมาบรรจบกันบริเวณ สะพาน ข้ามถนน วิ่งตรงไป แหลมฉบังครับ บริเวณทางร่วมทางแยก ด้านซ้ายมาจากระยองสัตหีบ ถนนแหลมฉบังครับ วิ่งตรงไปท่าเรือแหลมฉบัง รถพ่วงเขาคันใหญ่จริงๆนะรถพ่วงคันใหญ่มาก